กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปบ้างด้วยนะคะ โอ้โอ้โอ้ I can be สวัสดี
สวัสดีหนึ่งสองสี่เฮ้ยทำไมป้าตกลงมาอย่างเงี้ย
เอ่อเกม
เออเฮ้ยคืออะไร
ตกมาจากฟ้าเนี่ยกระดูกหักแน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้อ เกมอะไรเนี่ยทำไมป้าลงมาท่านี้คะ นี่มันเกมอะไรลี่ยืนโอ้โหยืนได้ละ อะไรเนี่ย
ป๊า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 ดูนี่ก่อนนะป๊าป๊า ป๊าป๊าดูนี่ก่อนนะป๊าป๊าอย่าทำก่อนรีบไหมป๊าป๊าถือลูกโป่งกดตรงนี้
สิ่งที่ผมก็ทำไมครับ
กด
เราต้องใช้ Robux
ใช้ถือลูกโป่ง
ทำไม แล้วป๊าจะกดใช้ยังไงคะไม่เห็นขึ้นเลย
เราต้องกระโดด ป๊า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 แต่ดูรี่ซะก่อน
กระโดด
I can be ปล่อยไป
ไม่เป็นตัวทำอะไร
ป๊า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 อึ๊บอึ๊บเดาเดา ฮึดบิน
ไม่ได้ใช้ Robux
ป๊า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 เตรียมตัวดูป๊าป๊าเตรียมตัวดูดูกายกรรมดิ
ต้องกดต้องกดอะไรถึงจะใช้ลี่
ป๊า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 กายกรรมกายกรรม
ไหน ไหนป้าไม่เห็นลี่เลย
รีบบินออกไปนอกโลก
โอ้โธ่
ป๊าป๊าได้กลับมาแล้วได้ลูกโป่งหนึ่งนิ้วฮึบ
ป้าใช้ไม่ได้
ป๊าป๊าได้กลับมาแล้ว ขาก็เกสัสสัส
อะไรเนี่ย
ป๊าป๊าได้กลับมาแล้ว
มันคือเกมอะไรลี่เนี่ย
ป๊าป๊ารีบกลับมาแล้ว เอาไปสู้เอา
เฮ้ยมันคือเกมอะไรเนี่ย
เย้งตะข่ายไม่ได้ ป๊าป๊ารีบกลับมาแล้ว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 ลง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 
นี่ป๊า
ป๊าป๊ารีบกลับมาแล้วก็แล้ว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 
นี่ ป๊าป๊า นี่ป๊าป๊า
เออ
นี่
ป๊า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 รีบกลับมาแล้ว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 เออเออเออ
นี่ นี่รู้ไหมป๊าป๊าทำอะไรอยู่
ฮะ
กับลี่รู้ไหมป๊าป๊าทำอะไรอยู่
ทำไมทำไมอยู่
นี่ดูคอยดูนะคอยดูนะ นี่นี่นี่คอยดูนะคอยดูนะนี่นี่ลี่คอยดูนะลี่คอยดู ปัก ป๊าป๊าไล่ต่อย
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ป๊าไล่ต่อยเพื่อนปักเพื่อนล้มเลย
เออฉันขี้ดีกว่า
ไอ้นี่ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อนุ เว้ยได้เลย
ปักเลยล้มเลย ปัก
เฮ้ยป๊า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 อย่าทำป๊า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 กด ป๊าป๊าดูเตือนหนึ่งครั้งแล้วนะ
คืออะไร pick up pick up ได้ด้วยเหรอคะ ถ้าเราถ้าเราถ้าเราต่อยเพื่อนเราสามารถ pick up ได้ด้วยเหรอคะ
มา มากาย pick up ไม่จับเบคอนเวียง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 
อ๋อจะอย่างนี้ด้วยนะโอ้โหลิลี่ นี่ยังหัวเลย
ตายมาเป็น
เอามามัดมา
เฮ้ยมันยังยืดเหรอ
พัก ต่อยเพื่อนละ ตามไปต่อย pick up
สูดสูดสูด ยิบ มา
มา
มาโอ้ยใครเต้นกันเล่พวงพวงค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 วง
มา ควงควงควง
ฮัลโหล What's up man?
กดควง กดควงยังไงลี่กดควงยังไง
บัตตี้มาป๊าป๊าต้องหมุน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 
แค่ต่อยลี่ปั๊บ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 มาต่อยขึ้นให้แล้วไม่โอ้โหปั๊บปั๊บโดนต่อย
ฮึบ ฮึบควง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 
โอ้ ยโยนโยนปลาต่อยไม่ได้
<laughs> One two go เฮ้ยขับรถได้
โอ้ย
อย่าเถอะ
กินยาเหรอคะเนี่ย กินไงลี่
กดไง เฮ้ยการกำอะไร
นี่กินไงกินยากินยายังไง
กดที่ตัวเรา
มันมันขึ้นว่ากินแล้วว่า R โอ
สู้สู้สู้เซ็งฮัมตุกเซ็งฮัม
T T first person อ๋อ
กระโดด ไปโคตรชัดมาเอเออ
เอ๊ะ
ควงควง
เฮ้ยจะไปโยนไปไหนโอ้โห
อึด บ้าบ้า บ้าบ้าแป๊บนึงนะเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ล้มล้มล้ม
มาสักดอกเถอะ ไม่โดน เอาใครก็ได้มาเถอะหนึ่งคน เอ้ย ไม่โดน
นี่ทำอะไรอ่ะ
เห็นแม่ถืออะไรอยู่ อันนี้เสร็จโรบักถูกพลัง ว่างมาชู มาชูแกเจจีบอใจยายจีบอ เอ้ยใครทำลี่ ไม่เตะเตะ
ป้าทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
มาสักดอกหนึ่งพวง
เอออ๋อโดนแล้ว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  เออ
เฮ้ยใครทำไม่ไอเบคอนไอเปียว
นี่มันมีปืนใหญ่ด้วยเหรอ
เตะสักดอกหนึ่งมา เฮ้ยบาบาล้มใช่ไหม เฮ้ย เจ็ดแผลพอนะ
กดอะไรอ่ะ
กดกระโดดกระโดดกระโดดโอ้ยนี่ใช้ดีกดตั้งเยอะพร้อม I can be I can fly
อ้าว
บินขึ้นไปบนท้องฟ้าสุดอันไกลพ้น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 
ว่า ว่ากดบินยังไงลี่
ฮึดฮึด
ว่ากดใช้ไม่เป็น
ใช้บอลลูน ทำไมปั๊บไม่มีปุ่มสองอันเนี้ย
นั่นน่ะสิเออใช่ว่าทำไมไม่มีปุ่ม
เฮ้ยรีบลงมาหาแล้วเออบิน
ป๊าป๊าไม่มีปุ่มเล่นเลยอ่ะป๊าป๊าไม่มีปุ่มเล่นแบบลี่
นี่ดูดีซะก่อน ป๊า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 
ไหน โอ้ทำไมลี่อยู่ข้างบนลี่ลงมาเร็ว
ลงมาอยู่ เออ
ไหนพาลงมาแนะนำตัวหน่อยสิ
ฮึดฮึดฮึด ฮึดหมุนติ้ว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  พวงระเบิดติ้ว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  หมุนติ้ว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 เออเออเออ ป๊าป๊าช่วยเล่นหน่อย
ไหนใช่ลี่ไหนลี่ป้าหลุดลอยไปแล้วเฮ้ย
<coughs> ใช่บอลลูน
ลอยได้แล้วป้าลอยได้แล้ว
ดูไหนไหนไหน
อ้าวแล้วมันแล้วมันจะหลุดได้ไงเนี่ย
ยา นี่ไงโดนเตะซับเบอร์ป๊าป๊าปล่อยปล่อยระเบิดปล่อยอันนั้นปล่อยอันนั้นกดอันนั้นกดระเบิดไม่ใช่ปล่อย
คนอะไร เออเออ อ้าวแล้วป๊าป๊าจะล่วงลงไปตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้แหละเฮ้ยป๊าป๊าดูยังไงป๊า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  เฮ้ย
ครับ
เห็นแสงวิบวับ อะไรอะ
แล้วป๊าป๊าจะล่วงไปไหนเนี่ย
เห็นแสงวิบวับวิบวับ เออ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  เออ let's go party bar boom boom Let's go party boom boom let's go party bar boom boom
ป๊าป๊ากำลังจะตกไปยังโลกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่โลก
อันนี้ที่ไหนเนี่ย แล้วนี่คือที่ไหนเนี่ยเออ
เดินดาวสู่สเควร์
เป็นดวงดาวดวงหนึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะตกลงไป
แล้วไหนโลกไอ้ป๊าเจอแล้วป๊าเจอโลกแล้ว
ป๊าป๊าได้ไม่เจอโลกยังไม่เจอโลก
ป๊าป๊าป๊ากำลังลอยลงไปสู่โลก
เดนเจอรัสโอเคตกไป ตก อ๋อตกแบบตายไปโถ
เออป๊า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 ทำไงมันถึงจะชะลอลงได้ดิ
อยู่ข้างล่างมา
นี่ไงมาแล้วมาแล้วป๊าป๊ามาแล้วป๊ามาแล้ว
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
สอง
เฮ้ยลงลงฟาดหัวฟาดพื้นไม่มีที่ไหนเกี่ยวให้ป๊าได้เลยเกี่ยวได้แล้วเกี่ยวได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหป๊าป๊าเกี่ยวได้โอ้โหยังลื่นอย่างเท่
อยู่ไหน
ยืนอย่างเท่เนี่ยอยู่บนยอดเลย
อยู่บนยอดใช่ไหม
เอ้ยป๊าป๊าป๊าลงไปตรงนี้ได้ไหมเนี่ยกระโดดกระโดดลงไปดอยหนึ่ง ฮึบ เฮ้ย
ฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบโอ้โหลงพื้นเลยค่ะ เฮ้ยไม่ไม่ใช่พื้นธรรมดา ป๊าป๊ามาอยู่ตรงเนี่ยข้างล่างเนี่ยสไลเดอร์ ป๊าป๊าสามารถ
ติ้ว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 เอือเอือ
แปลว่าป๊าป๊าสามารถขึ้นไปรับรางวัลได้เลยเหรอ ป๊าป๊าอยู่สูงมาก
ขึ้นไป ฮึบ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 
ป๊าป๊ากำลังจะขึ้นไปรับรางวัล
ตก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 บันไดตกบันไดตกบันไดเอือ
ป๊าป๊ากำลังจะขึ้นไปรับรางวัล
ป๊าป๊ารีบตกบันได
เฮ้ยป๊าเห็นลี่มาแวบ
รีบตกบันไดรีบตกบันได
ป๊าเห็นลี่แล้ว
ฮะอะไรแต่เมื่อกี้ตกบันไดนะ
อ๋อเห็นลี่แล้วลี่ตามขึ้นมาเนี่ย โอ้โหยังสูง
เมื่อกี้ที่ตกบันไดถลายตักตักตัก
เราจะขึ้นไปรับรางวัลข้างบนกันใช่ไหม
ไอ้พวกเราจะลงสไลเดอร์
สไลเดอร์ตรงไหนคะ
สไลเดอร์ที่เห็นอยู่ข้างบนฮึบเอาลื่นอีกแล้วตกบันได
อืม
เออเออ ป๊าป๊าพวกเราจะไปทางเดียวกันก็คือป๊าป๊าไปสีนี้ก่อนไปสีนี้ก่อน
เนี่ยนะสไลเดอร์ วันทูที่เฮ้ยมีเพื่อนมี
โอเค one two ป๊าป๊าอึ๊บ
เพื่อนตรงมา
one two grab
ไป
ไป
โอ้โห
ดูชวน
โอ้โหสายลงมาหนักเออเหอะ
โอ้โหเฮ้ย
เออสิ้นชีพ
ไปสินจี อะไรอย่าอย่าอย่าป๊าป๊าอย่ากดอะไร
อะไรเนี่ย
ไม่นะพวกเราจะไม่ไปป๊าป๊าหยุดเลยนะ
เอ้ย ยืน ยืน
ยืนไปเล่นสไลเดอร์นี่ต่อ
ไปเลยเออ ไหลไหล
one two ฮึบ
ไหลลงไปเลยเออเบนโตลงไป
นี่กระโดดไปอย่างสวยๆเอา สวยสวยเอือ
ป๊าป๊ากำลังไหลลงไป
ดูคอน สวยสวย ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย
โอ้ป๊าป๊ากำลังไหลเลยไหลหนักเลยไหลหนักเลย
ป๊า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 มีรถมีรถ
โอ้ป๊าป๊าทะลุลงมาถึงพื้นเลยค่ะโอ้โหตายแล้วมั้งเนี่ย มีรถอะไรคะ
ป๊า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 นี่กระโดดเดยๆอยู่
โอ้ไม่ไหวปวดหัวค่ะป๊าป๊าง่วงนอน
ป๊าป๊าเรารีบมาก่อน
เราไปเราไปนอนดีกว่าเกมอะไรก็ไม่รู้
stop
เกมอะไรก็ไม่รู้เราไปนอนดีกว่า
เฮ้ยขึ้นอันนี้ไหม
ขึ้นไปค่ะเราไปนอนเลยนะ
เฮ้ยมีรถด้วยป๊าป๊าขับรถขับรถก่อน
ไหนรถไหนรถ
ไม่รถ
ขับกระบะเลยนะคะ
มารีขับก่อนมา
ขับกระบะน้ำมันฟินฟินฟินเฮ้ยโอ้โหสิ้นชีพ สิ้นชีพสิ้นชีพสิ้นชีพกระแทก
รถดึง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 
กระแทกสิ้นชีพเลยเออ
เฮ้ยดีไหมอันนี้ไหมขึ้น
มา
ขึ้นขึ้น
เราจะจับรถพี่ยังไงอะ
พี่ไง ขึ้นรถบืด
ใครขับเนี่ย
นี่ ไอเดีย
มันมันออกมาไม่ได้ค่ะลิลลี่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยป๊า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 รีบเป็นคนขับรีบเป็นคนขับบอกกี่ครั้งแล้ว
นี่ไงป๊าป๊าเป็นคนซ้อนอยู่เนี่ยรีบขับเลย
โอเคพร้อมนะ
ไปป๊าป๊าพร้อมแล้ว
ซิง
ซิ่งซิ่งซิ่งกันไหมลุงเลยเนี่ยไปนู่นแล้วโอ้โหดิฟดิฟป๊าป๊ายกมือ
ดิบดิบ
bye bye แล้วโอ้โหดิฟดิฟดิฟไปต่อโอ้รีขับได้แล้วโอ้โห ชนปืนใหญ่ ไปค่ะไปต่อ โอ้โหรีรีขับรถให้ป๊าครับโอ้โหซิ่งป๊าป๊าสิ้นชีพถอยเหยียบศพป๊าป๊าด้วย
เอ้า เอ้ย เออ ป๊าป๊า
เอ้ยป๊าป๊าเอาใหม่ ไปได้เลย ซิ่งได้เลย
อะไรอ่ะคืออะไรติดอะไรอ่ะ
กด G ได้ด้วยเหรอ อ้าวป๊าป๊านั่งได้แล้วโอเคไปเลย ติดทราย
ป๊าป๊าออกให้หน่อย
มาแล้วมาแล้วไปเลย
ผิดได้
ป๊าป๊านั่งด้วยแล้ว power dip power dip พาวเวอร์ดิฟไปได้แล้วไปได้แล้วป๊าป๊าจะได้ไปนอนแล้ว
อืดอืด
โอ้โห
อืดอืด
โอ้โหเรียบร้อยค่ะลงเหวค่ะลงเหว
อืด
เดินขึ้นมาลงเหวลงมาทั้งคู่
เฮ้ยมีรถด้วย เปิดไฟด้วย
แล้วเราต้องโหลดมาดีกว่า เจอเบนโตะ เอาเบนโตะไปโยนไปโยนเบนโตะไปโยนใส่น้ำก่อน
ออกไปลัมโบ ออกก่อนฮึบฮึบ
เอาเบนโตะไปโยนใส่น้ำ
มาขับไหมอันเนี้ยมารถตำรวจเจ็ดเจ็ดเจ็ด รถตำรวจเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะซ่าหนูซ่าไม่ ขับไม่ได้
ไปรีบไปไหน
รถซ่า
ไปดีกว่ารีบไปนอนแล้วก็ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกับแบบบ้าเจ็บเป็นกำลังใจให้กู
เดี๋ยวไว้กลับไปเล่นใหม่นะคะเกมมันงงๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ